ในบ้านมันไม่ค่อยมีของเล่นฮะ โป๊ยเซียนก็เลยหามาเอง แล้วก็เอาเข้ามาแล้วด้วย ใครก็ห้ามโป๊ยเซียนไม่ได้หรอกฮะ พอโป๊ยเซียนเอาเข้ามาแล้วฮะไม่ยอมเอาออกหรอก นี่ เห็นไหมดูแม่สิ ยังขับมาได้เลยโป๊ยเซียนก็ต้องขับมาเล่นของโป๊ยเซียนได้เหมือนกันแหละ อืม ว่าโป๊ยเซียนไม่ได้หรอกฮะ อืม เอามาแล้วอ่ะ เป็นสมบัติของโป๊ยเซียนด้วย อืม ดูแม่สิ แม่ก็ยังมีของแม่เลยอ่ะ ก็ในบ้านมันไม่มีของอะไรให้โป๊ยเซียนเล่นเลยเนี่ยฮะ ก็เลยต้องหามาเองอ่ะ อย่าว่าโป๊ยเซียนเลยนะฮะ โป๊ยเซียนขอร้องให้โป๊ยเซียนเล่นในบ้านได้เถอะฮะ อ๋อ อันนี้เหรอฮะ โป๊ยเซียนไปหามาจากหลังบ้านด้วยความยากลำบากสุดๆเลยนะฮะ โป๊ยเซียนก็ไม่ได้ติดของเล่นขนาดนั้นหรอกฮะ เพียงแต่มันไม่เล่นไม่ได้เท่านั้นเองฮะ ยังไงมันต้องได้เล่นฮะ ไม่เล่นไม่ได้ฮะ โป๊ยเซียนว่าโป๊ยเซียนไม่ติดของเล่นนะฮะแบบนี้ อืม